ครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้มารีวิวไนท์125เป็นภาคต่อจากเมื่อวานนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้คุยเพลินไปหน่อยครับ ก็เลยลืมสตาร์ทเครื่องให้พี่น้องชมนะครับ วันนี้ก็เลยมาต่อเติมเสริมทัพในการติดเครื่องนะครับ ก็เลยมารีวิวซ้ำอีกทีนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้คลิปเมื่อวานนี้ที่ลงไปนะไม่ได้สตาร์ทเครื่องครับ มี FC บอกมาถึงนึกได้ว่าคุยเพลินไปหน่อยลืมสตาร์ทเครื่องอ้าวครับวันนี้ บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้องเข้ามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับ เป็นเอาจังหน่อยในเนาะเพื่อผู้บ่ได้เบิ่งเมื่อวานคลิปเมื่อวานนะครับเป็นในเดิมๆนะครับในเดิมๆเลยนะครับ มีเหล่มนะครับมีเหล่มอย่างเดียวนะครับ สายพ่วงสายติดพ่วงถ้าติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้เบิ่งเลยนะครับ เครื่องดีนะครับแล้วก็รถเดิมๆเลยครับ รถงามอยู่ครับชุดสีกับบ่แตกหักบ่หลายนะครับหูเบาะกับบ่หักอยู่เบาะกับบ่หักนะครับ รถก็งามอยู่นะครับ สามจุดกับบ่เชื่อมนะครับ สตาร์ทเลยเด้อบาด เครื่องนิ่มๆพี่น้อง มีควันบางๆอยู่นะครับพี่น้อง เครื่องก็ บ่หอนนะครับ ผมลองขี่เบิ่งเมื่อวานนี้นะครับ เครื่องก็นิ่มอยู่นะครับ เครื่องก็บ่หอนก็นิ่มก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะมีควันบางๆแน่นะครับ ตามคลิปเลยนะครับพี่น้อง เบรกหน้าเบรกหลังใส่ได้นะครับ ดิดหน้าหลังดำนะครับ เป็นล้อเดิมสีแท้เลยนะครับ มีห้อยติดพ่วงมานะครับ สำหรับผู้จะไปติดพ่วงก็ลงตัวได้เลยนะครับ เป็นรถเดิมๆดีๆรถหนาใส่อีกคันหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็ ขอขอบคุณสุผู้สุคนนะครับ ที่รับชมรับฟังและติดตามมาโดยตลอดครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็นคลิป เพิ่มเติมคลิปเสริมซื่อๆนะครับผม <laughs> ลืมบอกราคาอีก ราคาที่ลงไว้นะครับ 8,500 นะครับ 8,500 ราคานี่นะครับ ไปราคาจังสีบ่มีมาดูเลยครับโดนๆยังมีมาถ้าบ่ว่าเป็นปีนะครับ ราคา 8,500 นะครับใน125มีเหล่มนะครับ เลขข้อเลขเครื่องตรงนะครับชุดสีกะบางคนนะก็มีเสียหายไปตามกาลเวลานะครับผม เครื่องดีเครื่องเดิมๆนะครับก็เดิมเหมือนรถนั่นล่ะครับพี่น้อง ราคาที่ลงไว้กับ 8,500ส่งได้ทั่วไทยนะครับ มีเก็บปลายทางนะครับ ไกลๆเฮาก็ส่งได้นะครับ เอาสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 061 281 2594 นะครับ ก็ติดต่อได้ตลอดนะครับส่งได้ซุหม่องนะครับผม มีเก็บปลายทางนะครับ สำหรับไผหาติดพ่วงติดหยังก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อครับรถติดพ่วงนี่ก็นานๆจะมีมาที่นะครับ สำหรับผู้ใดสนใจก็ กิงแกงมาได้นะครับผม พร้อมส่งพร้อมบริการนะครับ เน้นคือมีเล่มอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ส่งได้ทั่วไทยนะครับเลขข้อเลขเครื่องตรงหูบอบ่หักอยู่บอกบ่หักนะครับบอกก็ล็อกได้นะครับ ดิดเบรกหน้าหลังใส่ได้นะครับ ไฟออกไฟหยังปกตินะครับ เป็นรถเดิมอยู่ครับบ่มีบนเสื่อมบนออกนะครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้รถราคาเบาๆครับ 8,500นะครับผม เบอร์โทร 061 281 2594 มีเก็บปลายทางนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนั้นเมื่อวานนี่ผมลงคลิปไปแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ คือลงไปผมลืมสตาร์ทเครื่องให้พี่น้องเบิ่งบาดนี้พี่น้องทักมา <laughs> อยากเบิ่งว่าอยากฟังเสียงเครื่องอะผมบ่ลืมนะครับ คุยเพลินไปหน่อยเมื่อวานนี้ก็เลยบ่ได้สตาร์ทเครื่องให้นะครับมื้อนี้ก็เลยมาสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งนะครับ เครื่องก็ตามคลิปเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ ดีหมดครับชิ้นโช้คชิ้นหยังก็บ่แตกโช้คหลังก็ดีนะครับอ้าว สตาร์ทให้เบิ่งอีกก็ได้เพื่อความชัวร์ครับ เอา สภาพก็ตามนี้เลยเด้อครับพี่น้องเด้อตามนี้ตามคลิปนะครับผม เครื่องก็นิ่มๆตามคลิปนี่ล่ะ ตามนี้เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแค่นี้เด้อครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังมาโดยตลอดสวัสดีครับ